พี่น้องพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้ามากินนำกันเด้อจ้า
สวัสดีจ้าพี่น้อง ช่องแม่เทียนกินแซบนัวจ้า ตอนนี้แม่เทียนจะเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นเด้อค่ะแม่เทียนต้มน้ำปลาร้าก่อนค่ะ แม่เทียนต้มเป็นตัวเลยเด้อค่ะ มันใส่สีนัวค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ ต้องต้มเป็นตัวมันถึงจะนัว ต้มปลาร้าก่อนค่ะตอนนี้ ต้มน้ำปลาเดือดเออต้มน้ำปลาแดกให้เดือดเลยเด้อจ้า นี่จะสุกแล้วจ้ะ พี่น้อง อันนี้เป็นเครื่องแกงเด้อค่ะ เครื่องที่แม่เทียนจะเอาไปตำเออจะเอาไปต้มจ้ะ เครื่องแกงก็มีพริกข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระชายกระเทียมหอมค่ะพี่น้องแม่เทียนซอยๆเพราะว่าแม่เทียนจะเอาไปต้มก่อนนะคะแล้วแม่พอแม่เทียนตำเองจ้า
พี่น้องจ้าหลังจากที่พี่เทียนต้ม ต้มเครื่องแล้วเนาะจ้ะ ทีนี้ก็เอามาตำนะคะมาโขลก แม่เทียนขั่วนิดหน่อยให้มันหอมๆ ทีนี้ก็จะตำให้มันละเอียดแล้วก็เอาปลาทูใส่จ้าแม่เทียนอันนี้มีปลาทูค่ะแม่เทียนแกะแกะเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็สิตำเนาะค่ะพี่น้องตำจน ตำจนแหลกเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องหลังจากตำละเอียดแล้วเนาะค่ะ ใส่เนื้อปลาทูลงไปจ้า เนื้อปลาทูแม่เทียนแกะเรียบร้อยแล้วค่ะ แม่เทียนใส่เนื้อปลาทูด้วยค่ะ แล้วก็ตำให้ละเอียดจ้า ก้างก็มี แล้วก็ตำให้ละเอียดด้วยค่ะ เฮ็ดง่ายๆแบบบ้านเฮานี่แหละค่ะพี่น้องแม่เทียนแบบมักตำแบบหยาบๆบ่ต้องอันนั้นมาก ตำจนละเอียดเนาะจ้า เดี๋ยวแม่เทียนจะผัดเครื่องให้มันหอมด้วยค่ะ เครื่องก่อนให้หอม เครื่องก่อนค่ะ ผัดเครื่องที่ ผัดเครื่องที่เราตำเมื่อกี้แหละค่ะ เครื่องให้หอมสักก่อน แม่เทียนเฮ็ดแบบหยาบๆเด้อค่ะ ไม่ต้องละเอียดมาก แม่เทียนใส่อันพริกสดเด้อค่ะ มื้อนี้มีแต่พริกสด บ่มีพริกแห้งค่ะ ใช้พริกสด พริกสดอย่างเดียวเลยจ้า ผัดไปเรื่อยๆค่ะให้มันหอมซะก่อนเนาะ ถึงจะไปลงหม้อน้ำปลาร้าที่เราต้มไว้เด้อค่ะ แม่เทียนทำแบบเข้มข้นน้ำปลาร้านัวค่ะ ต้ม ต้มปลาร้าที่เป็นโตๆนะคะ ปลาร้าปลากระดี เราก็กะเอาค่ะ กะพอดีพอดี อืม ผัดให้หอมแล้วแล้ว เดี๋ยว หัวน้ำปลาร้าที่เราต้มไว้เด้อค่ะบัดนี้ ใส่ลงไปเลยจ้า ใส่ลงไปเลย โอ้ยหอมพี่น้องหอมเครื่องเทศ ทำแบบบ้านๆง่ายๆนี่ละจ้า แซ่บๆแต่แซ่บมาก รับรองแซ่บมากจ้า พี่น้องเลยรอเดือด รอเดือดเด้อจ้า พี่น้องหม้อเดือดเด้อเด้อจ้า ฝนก็กำลังตกจ้ะ เดี๋ยวแม่เทียนจะปรุงรสนะจ้า ว้าว จะแซ่บแท้ พี่น้อง จะแซ่บจะแซ่บจะแซ่บ แม่เทียนซิมก่อนเด้อค่ะ ว้าวแซ่บแล้วพี่น้อง เดี๋ยวใส่ผงชูรสนิดเดียว เพราะว่าต้มน้ำปลาร้าเป็นโตแล้วมันนัวอยู่แล้วค่ะพี่น้อง มันนัวในโตมันเลย เดี๋ยวแม่เทียนจะใส่ ใส่ลูกชิ้นค่ะ เทียนใส่ลูกชิ้นน้ำได้พี่น้อง เทเลยเลยนะคะ โอ้ ใส่ลูกชิ้น แนวใส่พี่น้อง ใส่ลูกโดด ใส่หอมร้อยเนี่ยค่ะร้อย ใส่ผักชีลาวค่ะ ว้าว สูตรแม่เทียนนี่ใส่ผักชีลาวค่ะ เป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง เป็นตาแซ่บค่ะคือ ฝนก็กำลังตกลิ้นจ้ะ เดี๋ยวรอให้มันเดือดแล้วค่ะก็กินได้เลย ตาแซ่บค่ะพี่น้องจ้า ว้าว มากินน้ำกันเด้อน้ำยาป่า น้ำยาป่าปลาทูใส่ลูกชิ้น ปลาร้านัวๆจ้าพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะนี่ สุดยอดเลยจ้า เป็นตาแซ่บให้พี่น้อง เดี๋ยวปิดฝาจักหน่อยให้มันเดือดจักหน่อยเนาะค่ะให้กินสุกก่อน